Ping is coming. Happy New Year ครับ คือผมเขี่ยผักออกเยอะมาก ให้ดู อันนี้ไม่รู้เลยครับแฟนมีตเดียว เมื่อวานกับวันนี้น่าจะไม่ได้ดูละครครับรักทุ่มทุ่งเพราะติดทำงานเมื่อวานก็รันทรูจนถึงแบบ ดึกเลยฮะแล้วก็วันนี้ก็น่าจะไม่ได้ดู ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบรักท่วมทุ่งตัวละครเตมอนก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากดูเผื่อด้วยครับ ถ้ากินผักเหรอโอ้โห กลัวอ้วกอะ ผักแบบสดๆใบเขียวมาก วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีวันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ ก็เตมอนพักผ่อนในวันนี้ <laughs> ผมจำวันผิดอะ ผมนึกว่าวันนี้วันแบบพวกวันธรรมดา ผมนึกว่าวันนี้วันธรรมดาจริงๆนะ
ฉันซื้อกาแฟมาแล้ว
ไลฟ์อยู่
ไป
ไลฟ์อยู่ ครับผมคุณผู้จัดการมาแล้วนะครับ แต่เหลือน้องชายผมยังไม่มา
ไม่คาดหวัง เราจะไม่ผิดหวังกับปิง
เย็นนี้เจอกันครับ กำลังมาครับปิงกำลังมา ที่นี่ห่างจากบ้านปิงก็สักพักเลยครับ กว่าจะแบบออกมาข้างนอกอีก ครั้งแรกเลยที่ได้ดูพี่มินไลฟ์ อาจจะเป็นครั้งแรกของใครหลายๆคนนะครับเพราะ นานๆทีมันไลฟ์ครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้ครับคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับมีนพี่นักเลงที่รักครับน้องไม่เมอ กินไม่นิดเดียวเองอะกินในกล่องดีปะ ผมกลัวแบบน้องมาแล้วไม่ได้กินไงผมขอดูก่อนว่ามีอะไรกินอีก ไม่มีละ เหลือให้น้องกินดีกว่า เดี๋ยวค่อยกินแบบพวกขนมเอา Thank you. ทำอะไรดีอะ เดี๋ยวหาขนมกินเอาครับ
แช่เย็นไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวกินต่อเลย วันนี้ผมจะอัดกาแฟ2แก้วก่อนรันทรูนะครับ
ไหนมันช่องฟรีวะ
ก็ไปอยู่ข้างล่างไง
แช่อันนี้ปะวะแช่อันที่สองปะ
แต่จริงๆแช่อันแรกก็ได้นะเดี๋ยวมีก็กินแล้ว
ว่า บ่เอาแล้ว แต่เข้าก็มีน่ะ
น้องปิงกำลังมาครับ พี่มีนกินกาแฟอะไรครับมีนกินอเมริกาโน่ครับใส่น้ำผึ้งแบบนิดหน่อย เพื่อ รสชาติที่อร่อยเราจะได้กินกาแฟอร่อยไง ตื่นเช้ามาก9 โมงปกติผมยังไม่ตื่นในเวลาเนี้ย
นี่คือจริงๆเมื่อก่อนผมแบบ ไม่กินกาแฟเลยแล้วพอแบบทำงานทุกวัน
แล้วก็มันต้องเข้าแหละกาแฟ ฮัลโหล อ๋อก็ใช่ช่วงนี้แบบยุงเยอะมากก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมระวังเป็นไข้เลือดออกด้วยนะ ชอบกินชาเขียวไหมชาเขียวเมื่อก่อนชอบครับแต่ตอนนี้กินไม่ได้แล้วรู้สึก หวานเลย ทำไมตื่นเช้าจังเพราะผม มีงานครับวันนี้
คุณไหนโชว์อันนี้สิ แต่งตัวอันนี้คืออะไรแต่งมาขอ
อั่งเปาเหรอ
ขออ่างเปาค่ะ
ไม่ใช่คนจีนนะผมไม่ใช่คนจีน <laughs> ผมคนไทยครับ
8 โมงก็แล้ว8 โมงครึ่งก็แล้ว
มาเดี๋ยวก็มา
เฮ้ยจะให้มีอะไรลูกคน
เฮ้ยแต่จริงๆผมไม่ได้ผอมลงนะจริงๆผมไปถอนฟันคุดมาสองข้างเลยแล้วรู้สึกว่าหน้าเล็กลง จริง
น้ำหนักนี่คือเพิ่มขึ้นด้วย คุณพระ ว่าไงครับพี่สวง เฮ้ยแนะนำอเมริกาโน่ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย โอเคเลย แข่งบาร์22นี้น่า
ไปดูครับแต่ไม่รู้ว่าว่างไหมเดี๋ยวรอดูคิวต่างๆก่อน เสียดายจังวันนี้ไม่ได้เจอไม่เป็นไรนะครับข้างหน้าเนาะ Where is Ping coming You talking in English? Yep. Yes. <laughs> ผมไม่ใช่คนจีนครับ ทำอะไรดีอะ เคนบอกจะไปด้วยนางอยู่ไหนพี่เคนมาเหรอ
ใช่นางบอกว่าจะมา
อยู่ไหนอะ ตื่นยัง
นั่นน่ะดิ แต่นางบอกว่าเดี๋ยวมา
ทำอะไรดีอ่ะไม่รู้ทำอะไร spoil โชว์วันนี้หน่อย วันนี้นะครับ วันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็บอกแล้วว่าถ้าพูดแบบหมด
มีทำอะไรบ้างเนี่ยก็วันนี้ก็ครับผมมีโชว์แบบ ร้องเพลงกิจกรรมเล่นเกมกับ แฟนๆที่เข้ามาดูนะครับผม ก็มี นู่นนี่มีด้วยก่อนโชว์ครับ แล้วก็แบบมีกิจกรรมทำกันสนุกสนุกครับวันนี้
ครับผมรอติดตามเลยนะครับผมซีรีส์เรื่องต่อไปพี่เอ้ยพี่อะไรไม่ใช่พี่นักเลงThe Rebound ครับเกมนี้เพื่อนนายนะครับผมเป็นซีรีส์ที่แบบเกี่ยวกับบาสแล้วก็ คือจะได้เห็นแบบปิงเล่นบาสด้วยเห็นผมเล่นบาสด้วย สนุกนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
น่าสนใจครับ นั่งหล่อๆมองกล้องพอโว้ย ยืนได้ไหมครับพอดีว่านั่งไม่หล่อ ยืนก็ไม่หล่อครับ เอาวันนี้งานเที่ยงเลยก็เลยแบบติด ใช่ไหมมีหนึ่งคนมาไลฟ์ผมแบบว่าเพิ่งมาดูไลฟ์ผมครั้งแรกก็ หลายๆคนนะครับ ที่ได้ดูไลฟ์ผมครั้งแรก ผมไม่ค่อยไลฟ์
คือบอกว่าวันนี้เป็นแบบ เป็นบุญอะ
มันวันนี้แบบเป็นบุญก็เป็นบุญเลยอะ แค่ไลฟ์เอง ไม่ได้ทำสีนะครับพอดีว่า สระผมแล้วมันแบบค่อยๆ fade ออกผมต้องไปย้อมกบแล้วเพราะแบบละครเริ่มไม่ได้แล้วครับ มันไม่ continue นั่นสิปิงจะมากี่โมงนะฮะ Good morning ครับ พี่ปิงอยู่ไหนนั่นสิ พี่เตมอน shot feel ตลอดเลยชอบชอบผมก็ shot feel ตัวเองเก่งเนี่ย ได้ครับพี่
กรีดตาแล้วก็มานะครับ พี่มีนเลิกน่ารักกี่โมงอ๋อเลิกเลยครับตอนนี้เลิกไลฟ์ครับผมบ๊ายบาย รอเล่น นั่นนี่ปิงน่าตื่นแล้วผมว่า
เดี๋ยวกำลังมา น้อยน้อยน้อยอ่ะ ปิงยังไม่มาน้อยอ่ะ
ก็คือแบบรอรันทูแล้วเนี่ย
วันนี้หวาน 100% ไหมก็ต้องรอดูนะครับ Do you think Pink is cute? Little little bit cute.
จะได้แข่งบาสไหมหรอ อยากแข่งอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามีเวลาหรือเปล่า มีเลิกติดแกรมยังไม่ได้ติดแกรมครับ character ที่บ้านหนูไม่มีเก้าอี้ขอไปนั่งในใจพี่ได้ไหม มาดิ เราโชคดีจังครั้งแรกเป็นบุญของเรา
แล้วเนี่ยทันไลฟ์ สาธุครับ ไลฟ์คู่ฟิงหน่อย อ๋อ ไม่
ยังครับ อ๋อไม่ครับเพิ่งแบบจัดฟันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เพิ่ง ไปถอนฟันคุดเพราะไม่งั้นแบบมันชนกันไงเพราะอุปกรณ์ที่เขาให้มามันมีจำกัด <laughs> น้อยอะ เต้นลืมหู้ซิปเหรอเออเมื่อวานผมรันทูอยู่แล้วอยู่แบบ
กระดุมซิปหลุดเลย พูดจริง วันนี้เลยต้องเปลี่ยนตัวเลยไม่งั้นแบบ โพงหนัก How are you bro? Now I'm so sleepy. ไลฟ์นานยังคะก็สักพักแล้วครับ ถอนฟันคุดเจ็บไหม หมอที่มีนทำเขาแบบเก่งด้าน
ฟันคุดครับซึ่งแบบอยู่ในซอยเล็กๆเลยซึ่งหมอคนเนี้ยเขาแนะนำมาอีกที ไม่เจ็บเลยฮะ แต่อีกวันนะเจ็บ เป็นไข้เลย มีนพูดไทยชัดมาก โอ้อัวเป็นคนไทยนะอัวไม่ใช่คนจีน สวัสดีครับ หน้าสดแล้วหล่อมากอ๋อฮะฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์
หยุดช็อต feel ดิช็อตกี่โมงเนี่ยหยุดช็อตกี่โมง
จะไลฟ์ถึงกี่โมงฮะก็ไม่รู้ครับถ้าเขาเรียกไป run through ก็ เดี๋ยวสักพักก็ลงนะฮะ ไลฟ์เล่นๆเฉยๆไม่รู้ทำอะไร รู้สึกไงที่สูงขึ้นรู้สึกตกใจครับ เพราะไม่คิดว่าจะสูงขึ้นแล้ว แต่อยู่ไปตรวจสุขภาพครับแล้วก็ให้วัดแบบน้ำหนักส่วนสูง แล้วเครื่องแบบเป็นเครื่องแบบดิจิตอลเนี่ยแล้วแบบ คือแบบมันไม่ได้ให้วัดอย่างนี้นะแบบที่มีคนเอาไม้มาวัดแล้วก็แบบ กี่เซน แบบเครื่องคำนวณมาให้เรียบร้อยเลย191 Thank you. เล่นมุกให้ฟังหน่อย คิดไม่ออก
สรุปสูงขึ้นครับ รักทุ่มทุ่งมีกี่ตอน ไม่รู้เลยครับจำไม่ได้ มาเลยเพื่อฝึกฝนลง
เอา22 22มั้ง ปิงกำลังมาครับ เตรียมเลขรอยังโห <laughs> หมดแล้วยังแบบ เหนื่อย สูงขึ้นฮะ191
ไหน อืมอืมเร็วรีบเข้ามาเขารออยู่
พูดอีสานให้ฟังหน่อย
กินข้าวยัง ใช่ปะ กินน้ำเด้อ พระเจ้าตากแล้วใครเก็บอ่ะ พระเจ้าดิตากก็ต้องเก็บเองดิ เฮ้ยเตรียมนอนอีกแล้ว พี่น้ำตาลออกผมขอไม่เล่นนะฮะผมกลัว
เอง เอง ถึงละ ถึงละ บอกว่าถึงละถึงละ
เฮ้ยมีคนถึงแล้วฮะ
ถึงละถึงละแต่ไม่รู้ถึงไหนนะ
น้อยอ่ะ รู้งี้มาสายด้วยดีกว่าง่วงนอน
พี่มีไปลองเอง ปิดไลฟ์ได้แล้วครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ผมไปลองชุดก่อนเจอกันโชว์นะครับ บ๊ายบายนะ